ครั้งแรกหนูถอดรองเท้าเลยแล้วเล่นต่อเดี๋ยวหามากใช่
มันคือรอบจริง
ใช่ อันนั้นรอบ press ค่ะ press คนรู้จักที่ยังไม่ใช่ press คนดูทั่วไป
เป็นญาติ
ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากเพราะไม่งั้นจะอับอายขายขี้หน้ามากเพราะรอบแรกสุดเลยค่ะ
เราก็ก้มลงไปถอดอย่างเงี้ย
ด้วยความที่มันติดร่องอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมีฉากเราลงมาทับ
อืม
แล้วหนูก็ดึงไม่ออกหนูก็ถอดรองเท้าเล่นเลยสองข้างเตี้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติก็เตี้ยอยู่แล้วแล้วครั้งที่สองเนี่ยกำลังเล่นเข้าฉากพระนางกันอยู่
อืม อืม
กำลังแบบว่า
in love อืม
จะถ้า in love จะกอดกันเนี่ยได้แบบว่าโรแมนติกมากขาไปติดในร่องที่เลื่อนนะคะ
อืม
แล้วคือกำลังอยู่ในช่วงแบบเนี้ยหนูก็ดึงขาไม่ขึ้นเพราะมันต้องเดินไปข้างหลังอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วหน้าหนูก็จะยิ้มแล้วค่ะหน้าแบบว่า หลุดมาอย่างนี้แล้วอ่ะแต่พี่บี้ดีมากเขาเก็บอารมณ์ดีมากอะค่ะเขาไม่มีแม้แต่จะหลุดให้หนูขำอ่ะเขายังคงบอกว่า
อืมอืมอืม อืมอืม
จูงหนูต่อไปจนหนูว่ากลับมาอยู่ใน
ดำเนินต่อไป
feel เดิมได้
แล้วถ้าทำไงมันหลุดไหมมันหลุดขึ้นมา
กระชากเลย
ก็มันก็ขึ้นมาก็โอเค
<laughs> ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่า คือมันก็เสีย feel ไปแล้วอะพี่กำลังบอกว่าจะกอดกันแล้วแบบว่า
อืมอืม
ตัวติดอย่างเงี้ย <laughs> มันโรแมนติกไม่ขึ้นแล้วประมาณนั้นนะคะ
อืมถือว่าละครเวทีมัน สอนอะไรในความเป็นนักแสดงเป็นศิลปินเราบ้าง
สอนค่ะสอนให้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
ใช่ค่ะนี้อันดับแรกเลยละครเวทีแล้วก็
อืมอืม
ไม่เขินเล่นใหญ่เล่นให้ตัวใหญ่ๆเพราะว่า ละครเวทีมันใหญ่มากอะพี่โรงฮอทั้งฮอนี่กว้างมากมันต้องให้ทั้งฮอเนี่ยรู้สึกเหมือนกันหมดน้ำตาหยด3
อืม
เม็ดชั้นบนสุด600ต้องรู้สึกว่าเราหยด3 เม็ดไม่ไม่อันนั้นเวอร์ไปไม่ใช่
อืม มันก็ต้องนะนิดนึงเออ
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นก็คือให้รู้สึกแบบว่า รู้สึกว่าเราร้องไห้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ทำเสียงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าหลงเสน่ห์ละครเวทีขนาดนี้ไม่ไปเรียนการแสดงแบบเข้าคณะนิเทศหรือศิลปกรรมอะไรอย่างเงี้ย
นิเทศใช่ไหมคะ หนูคิดว่าการแสดงไม่จำเป็นต้องเรียนเยอะมากขนาดนั้น ถามว่าชอบนิเทศไหมชอบค่ะอันดับสองเลย เลือกนิเทศจุฬานี่คืออันดับสองในใจ
อืมอืมอืม
อันดับแรกคืออักษรจุฬา
อืมอืมอืม
แต่บอกว่า หนูอยากเรียนนะคะ การเรียนละครเวทีมันเป็นอะไรที่สนุกมาก
อืม
แต่หนูคิดว่าถ้าหนูเรียน อักษรไปด้วย
อืม
และเอกการละครล่ะ
อื
มันก็จะได้ทั้งละครเวทีทั้งบอกว่า
ม
นู่นนี่นั่นทั้งภาษาด้วยที่เราอยากใช
เออเออมันก็ได้ภาษาด้วยได้อ่
ใช่ใช่ไหมคะเราก็ประยุกต์ใช้ได้ด้วย
ื ม อืมอืมเออเออเออใช่พี่ก็ลืมคิดไปว่าอักษรเขามีการละครเนอะ
ใช
อ่ะทีนี้ตอนที่บอกว่าได้ฟังเพลงแล้วไปร้องให้พี่บอยฟังเลยอ่ะตอนนั้นคอมเมนต์แรกจากพี่บอยเนี่ย
่
เป็นยังไงบ้าง
ลืมไปแล้วอะค่ะช่วงนั้นที่ลืมเพราะแบงค์มาก คือเหมือนกับ เรื่องนี้อะค่ะเรื่องกวนมึนโฮคือเข้าไปโดยที่ไปอย่างงงและมึนและไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ด้วยก็คือช่วงนั้นพอร้องจบก็บอกว่าเฮ้ยแม่งคิดในใจอย่างเดียวว่าเราทำอะไรลงไปวะเนี่ยใช่ค่ะ
อืมอืม บัลลังก์เมฆ
ใช่ค่ะอันนี้คือบัลลังก์เมฆ
เมื่อกี้หนูนาบอกว่ากวนมึนโฮ
กวนมึนโฮด้วย
เอากวนมึนโฮด้วยเหรอต้องไปร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะกวน มึนโฮนี่ไม่ได้ร้องเพลงค่ะบัลลังก์เมฆที่หนูบอกคือมันจะเข้ามาอย่างงงๆเหมือนกัน
อืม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 
คือหนูคิดในใจว่าเอ๊ะทำอะไรลงไปคือคอมเมนต์อะไรไม่ค่อยได้ฟังออกไปอย่างงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาโทรมาบอกอีกที
อืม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 
ส่วนกวนมึนโฮนี้มาจากลักซ์ปั้นดาว
อ่าใช่ใช่
ซึ่งเขาค้นหาดาราลักซ์และนางเอกหนังรักใหม่ที่
อืมอืม
GTH
อืมอืมอืม
หนูไม่เคยมีความคิดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะว่าตัวเองจะเป็นนางเอกได้จริงๆพี่
คือพี่ได้ยินเหมือนกันโครงการรักปั้นดาว
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องเป็นแบบเหมือนคนเขาเรียกว่าเด็ก เด็กที่อยากจะเข้าวงการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
แล้วหนูส่วนหนูนาเป็นเขาเรียกก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วเออแล้วเข้าไปได้ยังไง
มีผลงานมาแล้วใช่ไหม อันนี้มีคนถกกันเยอะมาก
เออเออเออ
คืออยากจะบอกว่าโครงการลักซ์ปั้นดาวเนี่ยไม่ใช่ค้นหาค้นหานางเอกหน้าใหม่ก็จริง แต่ไม่ใช่ดาราหน้าใหม่
อืม
คือเขาระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามีผลงานมาได้แต่ต้องไม่เคยเป็นนางเอกมาก่อน
อ๋อใช่เพราะหนูนาก็ไม่เคยแบบว่าระบบแบบ
ใช่ค่ะเขาระบุไว้ชัดเจนจริงๆค่ะ
เล่นบทนำอะไรขนาดนั้น
ใช่แต่คนอาจจะมองผ่านๆข้ามๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้สนใจ
อืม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 
หนูก็เอ้ย เราเจอล็อกแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ได้เป็นนางเอกใช่ไหมอาจัดไป
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วคือพี่โต้งเขาบอกเสมอว่า ถ้าเกิดเขารู้ว่าหนูเล่นน้องใหม่กับเทวดามาก่อนเนี่ย เขาไม่เอาหนูนะคะ
อ้าวแสดงว่าเขาจำไม่ได้
เขาจำไม่ได้เลย คือบอกว่าถ้าเขารู้ว่าหนูเล่นมาก่อน ถ้าเขาได้ดูมาก่อนเนี่ย เขาจะไม่คิดว่าคนเนี้ยจะมาเป็นนางเอกในเรื่องนี้ได้
อืม
เพราะ character ต่างกันมาก ถ้า character นั้นจะเป็นเด็กแวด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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่มะยมคือแบบเด็กเลย
ใช่ ซึ่งโชคดีมากพี่ที่เขาไม่ได้ดู คือพอเขารู้ว่ามีผลงานเขาก็เออโอเค
พี่ดูคือ ถักเปียแล้วใส่กระโปรงแดง
ใช่ค่ะ ถ้าเขาเห็นลุคนั้นมาก่อนนะเขาจะวาดภาพหนูในตอนนี้ไม่ออก
ๆเออ
ใช่เขาจะบอกว่าไม่เชื่อ จะไม่เชื่อว่าคนนี้สามารถที่จะเป็น ตัวละครตัวนี้ได้
อื
ซึ่งหนูถือว่าเป็นโชคดีของหนู
ม อืมอืมอืม
และหนูไปอย่างที่บอกว่าหนูไม่คิดว่าตัวเองจะได้เป็นนะคะ
อืมอืมอืม
หนูไปสารภาพจริงๆว่าหนูไปเพราะว่าหนูอยากเรียนการแสดงกับครูเงาะ
อ๋อเพราะตอนนั้นมันต้องมีอบรม
ค่ะ ใช่มันมีเวิร์กช็อปซึ่งมีบอกว่าเวิร์กช็อปการแสดงกับบุคลิกภาพและไปนอนโรงแรมฟรีอะค่ะเป็นพี่พี่เข้ารอบพี่ไปปะ
อืม เฮ้ยไปสิ
ไปดิฟรีนะ <laughs> ใช่ใช่
ก็เหมือนไปเข้าค่ายอะหนุกหนุกไปกินกินกินฟรีอยู่ฟรีเที่ยวฟรี
ใช่ป่ะเออแล้วคือโรงแรมไฮโซมากเราก็เอ้ยสบายอยู่แล้วไปก็ไปเรียนอีกต่างหาก
อืม ตอนนั้นเขาคัดกี่คนที่ไปเข้าค่ายสิบคน
10ค่ะ จาก 1,500เหลือ10
อื
ใช
ม่
โชคดีขนาดนั้นเป็นพี่พี่ต้องไปนะส่วนนั้นไปแล้วล่ะ
ไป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 แล้วพอเข้าไปอูเห็น10คนอีกเก้าคนที่เหลือเราเห็นไหมว่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละคนสวยๆอะไรอย่างเงี้ยไหม
สวยแต่ละคนผิวสวยสูง
อ๋อเพอรักเลยเนอะเออเออเออ
ใช่รักสูงผิวสวยอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่า
เราเด็กสุดเลยปะ
ไม่ค่ะมีเด็กมีประมาณเท่านี้ค่ะเท่าหนูแล้วก็เพิ่มขึ้นไปจะไม่มีเด็กกว่านี้แล้ว
อืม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 
ทุกคนคือจะมีบุคลิกเป็นของตัวเองมาก
อืมอืม
แล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นเด็กโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นหน้าบ่อยๆแล้วก็บอกว่าคนนั้นเล่นอันนี้มาเว้ยเฮ้ยคนนู้นช่วงนี้โฆษณาบ่อยว่าเฮ้ยเราจะได้ไหมจะบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูจะคิดจะบอกว่าพี่คริสเป็นพี่คริสหอวังเป็นพิธีกรเขาประกาศชื่อหนูนะหนึ่งธิดาโสพลค่ะ
แล้วใน อ๋อเล่นโฆษณานั้นนี้ ในค่ายนั้นเลย
ไม่ใช่ค่ะวันที่ประกาศ
อ๋อวันที่ประกาศนะคะ
ใช่ค่ะหนูนั่งเมาส์กับเพื่อนอย่างนี้ค่ะฉันว่าคนนั้นจะได้คนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ คือยังกระซิบอยู่กับเพื่อนข้างๆอยู่เลยอ่ะ
อืมอืมแต่ว่าคะแนนใน่ค่ายก็คือมารวบรวมแล้วก็คือมาประกาศอีกวันหนึ่ง
ใช ใช่ค่ะประกาศวันเปิดตัวเปิดตัวหนังเปิดตัวทุกอย่างแต่ค่ายที่รวบรวมนี่คือเขาก็จะบอกว่าให้เล่นให้ดูให้นู่นให้ดูแล้วเขาก็จะเก็บคะแนนไป
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
หนูไม่คิดว่าตัวเองจะได้ยังบอกว่านั่งชี้ชี้อยู่เลยอะค่ะ
เราคิดว่า อะไรในค่ายการอบรมนั้นน่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ดีที่สุดจนไปอาจจะไปเตะตาครูเงาะหรือไปเตะตาพี่ผู้กำกับ
นี่แหละค่ะ เพราะว่าหนูไม่คิดว่าตัวเองจะได้หนูเลยเป็นตัวเองมากที่สุด
กวนไหมกวนหรือว่ามึนอย่างนางเอกนี่
ใช่ค่ะเพราะว่า ทุกอย่างเลยเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกอะค่ะ
อืมอืมอืม
หนูก็เลยเป็นตัวเองบอกว่าเขาให้ทำอะไรก็ทำให้ทำเป็นหมาหนูก็ทำหมาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำท่าสัตว์หนูก็ทำทุกอย่างอะว่าคือกลับมาฮาแล้วอะ
อืมอืมอืม
คือกล่าวว่าให้ทำบ้าอะไรก็ทำไม่ safe เลยไม่เลยสักนิดจริงๆแล้วคือปกติก็เป็นคนไม่
ไม่ save สวย
safe อยู่แล้วแต่ถ้าเกิด เราไปคิดว่าฉันจะต้องเป็นนางเอกฉันจะต้องชนะหนูโหว่า ค่ะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็บอกว่า
อ๋อก็ keep นางเอกไป
คลิปนางเอกไปเพราะว่า character นางเอกที่ทุกคนคิดก็ต้องเรียบร้อยงุนงินงี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งไม่มีใครรู้ไงว่านางเอกกวนมึนโฮมันจะ
ไม่มีใครรู้ จะเป็นอย่างนี้
ฮาขนาดนั้นอ่ะพอประกาศหนูนาหนึ่งธิดาโสพลตึงตึง
ไม่รู้ค่ะไม่ได้ฟังด้วย <laughs> หนูยังนั่งเมาส์กับเพื่อนอยู่อย่างที่บอก
อืม
จนเขาต้องประกาศรอบสองอะค่ะหนูยังบอกว่า ค่ะลุกขึ้นมาบอกว่าเพื่อนข้างกับเฮ้ยเขาเรียกชื่อแกขึ้นมาบนเวทีอะไรเงี้ยหนูก็เฮ้ยเราได้เหรอขึ้นไปนี่พูดไม่ถูก <laughs> ไปไม่ถูกเลยอะค่ะใช่ค่ะ
อืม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  <laughs> เออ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 แล้วคือหลังจากนั้นเราถึงจะได้รู้ว่าจะมาเล่นเป็นอะไรยังไง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนั้นพี่เต๋อเอาดอกไม้มาให้ ใช่หนูก็บอกว่า
อืมว่านี่จะเป็นนางเอกของเขา
เออหนูก็บอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วคือเป็นครั้งแรกที่นักข่าวเยอะมาก
อืม
แล้วบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไมค์เกือบ20ตัวอยู่ตรงเนี้ยค่ะถ้าหนูยืนแบบว่าใช่ค่ะอยู่ข้างหน้าหนูบอกว่า
อยู่ข้างหน้าเรา
จะพูดอะไรอ่ะพูดไปจะผิดไหมจะอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปพูดไม่ดีเข้าแล้วเขาเอาไปเขียนเป็น
มันก็สั่นๆเนอะอืมอืม
ใช่หนูบอกว่าเฮ้ยจะพูดไม่ถูกเลยค่ะใช่ตอนนั้นตื่นเต้นมากจริงๆพี่
อืมอืมอืม แล้วหลังจากนั้น ได้เปิดกล้องได้อะไรเนี่ยกี่เดือนถึงจะได้เริ่มเตรียมงานได้ทำ
ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เป็นอะไรที่แป๊บเดียวมากประมาณเกือบ2 อาทิตย์เอง
เฮ้ยแล้วก็ไปเลยนะ
ใช่ใช่หนูไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะไป
แล้วบทเบิด
อ่านที่นู่นคือบอกว่า
เฮ้ย
มาเวิร์กช็อปกันที่นี่นิดเดียวค่ะ
อืม อืม
คือแบบว่าพี่โต้งเขาบอกเลยว่าตอนที่เวิร์กช็อปกันครั้งแรกเนี่ยที่เข้าบทครั้งแรกเขายังปวดหัวอยู่เลยว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงเพราะหนูก็เล่นละครเวทีมาก็เล่นซะใหญ่เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูไม่เป็นเหมือนในธรรมชาติเหมือนตอนนี้
อืม อืม เพราะว่ากล้องมาพอมันซูมปุ๊บมัน่
ใช เล่นใหญ่เดี๋ยวน่ากลัวคนตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตูมอ่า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 
แต่พอบอกว่า ได้เวิร์กช็อปกับครูเงาะได้เล่นออกมาเป็นธรรมชาติเป็นตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า
อืมอืม
เออมันดีอ่ะแล้วคือเวิร์กช็อปกันน้อยมากต้องเวิร์กช็อปที่นี่แล้วไปเวิร์กช็อปต่อกันที่เกาหลีเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นเดือนเมษาค่ะซึ่งหิมะมันจะหมดแล้ว
อืม
คือถ้าเราไปช้าเนี่ยจะหนูต้องไปถ่ายหิมะที่เมืองจีนหรือออสเตรเลียอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะใช่ ซึ่งไปแล้วโชคดีมากซึ่งไปลานสกีปิดพอดีปิดเมื่อวานไปวันนี้อะค่ะ
โอ้ตาย
ใช่หิมะจะหมดแล้วละจะละลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดเมื่อวานไปวันนี้
ใช่ค่ะไปถึงปุ๊บถ่ายเลยฉากแรกที่หิมะ
คือลุยลุยลุยถ่าย
ถ่ายฉากหิมะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคือโชคดีมากเพราะทุกคนเนี่ยเดือนเมษาเป็นอะไรที่ไม่มีหิมะตกอยู่แล้วมีแต่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ไปถึงกำลังถ่ายฉากที่จำเป็นต้องใช้หิมะหิมะตกจริงๆพี่
อื
ซึ่งมันเป็นแบบว่า magic มากซึ่งแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้คือเครื่องทำเตรียมหิมะนี่กำลังปั่นอยู่ค่ะหุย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 
มีเครื่อง
ใช่คือกะว่า
เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่มีอะไรอย่างงี้
ไม่บอกไม่ได้ก็ต้องบอกว่าใช้ถึงถ้าไม่สวยจริงๆก็ต้องไปถ่ายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เครื่องปั่นวุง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 อยู่เลยอะค่ะหิมะตกลงมาจริงๆ2
ไปถ่ายที่ เกาหลีกี่เดือน
เดือนค่ะ
อยู่เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราถ่าย footage กันเยอะมาก เพราะว่าเหมือนต้องทำงานกันหนักมากเพราะถ่ายต่างประเทศมันกลับไปแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วอะพี่มันต้องบอกว่างบมันต้องใช้เยอะมากเลยต้องถ่ายเอาเต็มที่เอาเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บทก็ไปต่อตรงนั้นเพราะว่าเราไม่ได้อ่านอะไรไปเลยอืม
อ่านมาบ้างค่ะแต่ว่าไปต่อทีมเขียนบทต้องบินไปด้วยอะค่ะเพื่อที่ขัดตรงไหนพูดไม่เข้าปากตรงไหนจะได้ไปแก้ตรงนู้นเลย
อื
ใช่ค่ะ
ม แต่ว่าเราก็โอเคเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วเกาหลี
ใช่หนูก็ร่าเริงเลย
มันมีเวลาพักผ่อนได้ไปไอ้จุดมุมที่เราแบบอ้ายกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยไปนะอืม
ปลื้มใช่ไหมคะได้ไปเพราะว่า มันจะมีช่วงที่พี่เต๋อต้องกลับมาถ่ายโฆษณาที่ไทยโฆษณาอยู่ก็ฮอตกลับมาถ่ายโฆษณาสักขึ้นมา
อืม เราก็อยู่ตรงนั้น
แล้วก็ร่าเริงเลย <laughs> แล้วก็แบบว่า
เออเออเออ
ช้อปปิ้งจนแบบว่าจะร้องไห้เลยค่ะพี่
ช้อปปิ้งจะร้องไห้
ตังค์หมด <laughs> ต้องโทรแบบว่าแม่ตังค์หมดอะส่งตังค์มาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันฮาตรงนี้แหละ อืมอืมอืมแล้วในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าฉากหรือว่าการอ่านบทอะไรเห็นหน้ากล้องหน้ามอนิเตอร์พร้อมๆกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราคิดไหมว่ากวนมึนโฮมันจะ100 ล้านอะ
ไม่พี่หนูกำลังคิดว่าไม่ขาดทุนก็ดีใจจะแย่แล้วอะค่ะ เกิน50นี่ก็บอกว่าดีใจแล้วหนังเรื่องแรกของเราเราทำเต็มที่ถ้ามีคนรักหนังของเรา บ้างก็โอเคถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม อืมรวมไปถึงได้มาร่วมงานกับพี่โต้งโอ้ผู้กำกับคนนี้เขาก็ประวัติไม่ธรรมดา
อืม รวมกับด้วยความที่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เราต้องเล่นเป็นผีปะวะ
อืมอืมอืม
กวนมึนโฮนี่ตอนสุดท้ายนางเอกตายแล้วมาเป็นผีมาอะไรหรือเปล่าขี่คอพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนชัตเตอร์หนูก็บอกว่า
อืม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  อืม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 
เขินนะเนี่ยเขาไม่ต้องใส่พลังเยอะมากมันแบบว่า โลกนี้ล้วนสิ่งมายาประมาณนั้นนะคะพอแล้ว
อ๋อ
เป็นเพลงแบบว่าเก่าๆมากๆสมัยแบบว่าแม่แดงฉันทนาอะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะ